ทุกๆหนึ่งปี เยาวรุ่นกลุ่มนี้จะกลับมารวมตัวเพื่อสืบสานภารกิจอันยิ่งใหญ่ พิชิตการจัดงานทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ให้สำเร็จอีกครั้ง
ปีนี้นะคะเป็นปีที่ สิบเอ็ด ของพวกเราแล้วค่ะในการทำกิจกรรมทอดกฐินรายได้ทั้งหมดนำไปเข้ากองกฐินค่ะ สามารถมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการต่ออายุพระพุทธศาสนานะคะ
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาไลฟ์สดขายน้ำนะคะนี่นะคะนี่คือน้ำของเรานะคะ ที่เราเนี่ยนำไปขายตามตลาดน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์มากๆ แล้วก็อร่อยมากค่ะ
ใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับพวกเราก็
inbox มาได้นะคะ ถ้าใครอยากสั่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ชุ่มบุญชื่นใจวัดชนะด้วยกฐินสัมฤทธิ์ค่ะ
ชุ่มบุญชื่นใจ
อิมัง มะยัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง
นอกเหนือจากการประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวบุญให้กับคนในชุมชน เด็กๆมีความมุ่งหวังที่จะหาปัจจัยมาร่วมบุญด้วยตนเอง นับว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวรุ่นกลุ่มนี้เปิดร้านขายของเฉพาะกิจ เริ่มต้นด้วยครั้งแรกกับแซนด์วิชอิ่มท้องอิ่มบุญ ในปีถัดมาเป็นไข่เจียวสร้างโลก ต่อด้วยปีที่ผ่านมาเป็นบะหมี่หมูแดงเส้นสายใยบุญ และล่าสุดในปีนี้กับคอนเซปต์ In Trend ชุ่มบุญชื่นใจวัดชนะด้วยกฐินสัมฤทธิ์ครับ
ถ้าเป็นสมัยเด็กๆก็คือเวลาเราทำกฐินกันเราก็จะใช้วิธีการโดยการเดินบอกบุญใช้ความน่ารักของความเป็นเด็กในการเข้าหาผู้ใหญ่ แต่พอเราโตกันมากขึ้นแล้วก็เลยคิดว่าเลือกวิธีการขายของไปด้วยบอกบุญไปด้วยแจ้งข่าวบุญไปด้วยครับ ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากกว่า มากกว่าแต่ก่อนมากๆเลยครับ ที่ว่าเราได้ลงมือทำเอง ขนาดเราอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด สิบแปด เราก็ยังทำกันได้ขนาดนี้ ถ้าอนาคตข้างหน้าเราอายุมากกว่านี้เราก็อาจจะทำได้ยิ่งใหญ่กว่านี้ค่ะ
ปีนี้นะคะก็คือการขายน้ำค่ะ ก็คือน้ำสมุนไพรกับน้ำชานมคอนเซ็ปต์ชุ่มบุญชื่นใจวัชนะโดยกฐินสัมฤทธิ์ค่ะ เขามีโครงการเกี่ยวกับหมอชนะ แล้วก็เราชนะ หนูก็เลยคิดว่าคำว่าชนะเนี่ยทำให้มีแรงจูงใจอะค่ะ ก็คือได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งน้ำใจ แล้วก็ได้ทั้งอิ่มน้ำของเราไปด้วยอะค่ะ ก็คือคนให้ความสนใจเยอะมาก แล้วก็มาอุดหนุนน้ำของพวกเราเยอะมากเลยค่ะ บางท่านเนี่ยค่ะเขาทำบุญแล้วเขาก็จะถามค่ะว่าทำบุญที่วัดไหนแล้วก็จะตามไปทำบุญด้วยนะ มีบางท่านนะคะที่ยังถามว่าแล้วทำอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมเขาถามด้วยความเป็นห่วงว่าเขาก็ยังเอ็นดูเราเขาก็ยังเห็นความน่ารักของเราในการที่เราขายของนะคะ
ในปีนี้อะค่ะด้วยความติดโควิด สิบเก้า ก็เลยต้องมีการแจ้งผ่านข่าวบุญนะคะหรือประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่เราทำอะค่ะผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆแทนหรือว่าอาจจะเป็นผ่านแฟนเพจ Facebook อะค่ะของกลุ่มคบเด็กสร้างโลกของเราค่ะเพื่อที่ว่าจะให้คนนะคะที่มาเห็นนะคะสามารถมาเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้อีกทางหนึ่งค่ะ
การที่พวกเรามาอยู่รวมกันนะคะเราก็จะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะคือเราก็จะใช้หลักการที่ว่าว่าอย่างไรว่าตามกันก็คือฟังความคิดเห็นใน ของทุกๆคนแล้วก็นำมาสรุปให้เป็นองค์รวมเดียวกันค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือ การให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะอย่างค่ะที่เป็นกำลังใจของหนูในการทำหน้าที่นี้ค่ะก็คือ เป็นคำพูดของใครคนหนึ่งค่ะที่ท่านเคยบอกว่า โลกเลือกลูกมาทำหน้าที่นี้แล้วจงทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดนะคะทำให้หนู มีความสุขมีแรงบันดาลใจมีไฟที่อยากจะลุกขึ้นมาสู้ต่อค่ะแล้วก็พร้อมที่จะให้กำลังใจเพื่อนๆทุกๆคนในทีมนะคะ
ด้วยนโยบายมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ทางผู้จัดทำโครงการกฐินสัมฤทธิ์เด็กดีวีสตาร์ถือเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด ให้แก่ผู้เข้าร่วมโครงการได้ยึดเป็นแนวทาง เพื่อให้เหมาะสมและปลอดภัย ภายใต้คอนเซปต์กฐินยุค Next Normal คือมีตัวแทนเด็กดีวีสตาร์ไปทำหน้าที่จัดทอดกฐินสัมฤทธิ์ให้แก่วัดต่างๆทั่วประเทศ และร่วมถ่ายทอดกิจกรรมผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ซึ่งถือว่าเป็นภารกิจทอดกฐินสัมฤทธิ์ที่ท้าทายความสามารถเหล่าเจ้าภาพทอดกฐินเด็กดีวีสตาร์ที่แตกต่างออกไปจากทุกปี แล้วเยาวรุ่นกลุ่มคบเด็กสร้างโลกจะต้องเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างครับ
สำหรับเด็กในยุคสมัยนี้นะครับ น่าจะไม่ยากเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็อยู่เรียนกันในระบบ Zoom เรียนกันระบบ Google Meet คือก็คือเราเรียนผ่านสื่อออนไลน์กันมาจน เราคุ้นชินกับแอปพวกนี้แล้วสำหรับกลุ่มเด็กดีสตาร์ทุกๆคนน่าจะไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ แต่ที่เป็นเรื่องที่ท้าทายก็คือเรื่องของ มุมกล้องในการวางกล้องซูมครับ ให้คนที่ชมผ่านซูมครับ รับรู้ความรู้สึกสื่ออารมณ์ให้เขาได้เห็นแบบชัดเจนหรือเปล่า ก็จะมีสื่อทางส่วนกลางมานะครับ มาให้พวกเราได้ดูว่า ควรจะตั้งกล้องประมาณนี้ เราได้ไปดูสถานที่จริงมาแล้ว โดยจัดมุมว่ามุมนี้ควรจะวางกล้องกี่ตัว กล้องที่ใช้ในการซูมครับก็จะมีประมาณสี่ตัว ตัวหนึ่งตั้งตรงประธานสงฆ์ ตัวหนึ่งตั้งตรงประธานกฐิน และอีกตัวหนึ่งก็ตั้งตรงพิธีกรครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะถ่ายโดยบรรยากาศโดยรอบๆให้กับผู้ชมทางซูมได้ดูครับ
การเตรียมตัวของหนูก็คือหนูจะท่องคำบาลี แล้วก็ท่องคำภาษาไทยคือต้องท่องให้ได้ค่ะ เมื่อวันก่อนนี้หนูเครียดมากเลยนะคะ ที่หนูท่องไม่ได้ แต่พอมาท่องจริงๆแล้ว วันเดียวก็ได้เลยค่ะ แม่หนูเขาก็คอย support ก็จะดูให้ท่องให้ว่าเราผิดตรงไหนอะไรหรือเปล่า หนูก็ไปดูตอนที่น้ำเย็นเป็นประธาน ก็ไปดูว่าเขาทำยังไง แต่ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากๆ เพราะว่าได้กำลังใจจากทุกคนค่ะ
อยากจะชวนเชิญให้ทุกคนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการทำนุบำรุงนะคะพระพุทธศาสนาด้วยกัน ไม่อยากให้มีวัดไหนอะค่ะมีกฐินตกค้างอีก เพราะว่าด้วยความที่ว่าช่วงโควิดอะค่ะก็จะทำให้มีหลายๆวัดอะค่ะที่ลำบากอะค่ะในการใช้ชีวิตต่างๆ ในการทอดกฐินค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนเลยอะค่ะให้มาร่วมทอดกฐินกับพวกเราค่ะ
อยากให้งานกฐินสำเร็จค่ะ เปลี่ยนวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งที่รุ่นเราค่ะ ก็ตาม สโลแกนที่เคยมีไว้กับตั้งปณิธานไว้กับตัวเองอะค่ะ แล้วก็ ไม่อยากให้วัดในจังหวัดชัยนาทหรือทุกๆที่ค่ะ ได้ ตกค้างกฐินเลยค่ะ แล้วก็อุปสรรคใดๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้ยอมแพ้ที่จะไม่ทำต่อบอกกับตัวเองว่ายังไงก็จะต้อง ขอเป็นส่วนหนึ่งของการต่ออายุพระพุทธศาสนาค่ะ เป็นเป้าหมายในชีวิตเลยก็ว่าได้ค่ะ
พุทธศาสนาเนี่ยเราเอาแต่เรียนในตำราคงไม่ได้ ความรู้ที่แท้จริงก็คือการปฏิบัติ
เคล็ดลับความสำเร็จของทีมหนูนะคะ มีความสามัคคีกันรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ
อยากให้น้องๆทำกฐินด้วยความสนุกทำเต็มที่สืบทอดต่อจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง
ภูมิใจค่ะ เกิดมาถ้าทำสักครั้งหนึ่งก็คุ้มค่ะ
พวกหนูขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ชาวพุทธตลอดไป